สวัสดีค่ะเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ Yearky Channel ค่ะ ก็วันนี้ไอจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปผจญภัยต่างโลกนะคะ โดยการที่เราจะกลายเป็นสลามนะคะ ทุกคนจะไปผจญภัยที่ต่างๆนะคะ โดยที่เราจะไม่รู้เลยนะคะว่า monster ต่างๆ นี้หน้าตาเป็นยังไงมีความสามารถอะไรบ้าง การผจญภัยครั้งนี้ของไอนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่หนักหน่วงและเสี่ยงตายมากค่ะทุกคน โดยการที่เราจะมีเลือดแค่ 6 ขีดในการผจญภัยในครั้งนี้นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าไอกลัวตายมากเลยค่ะทุกคนเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า เราจะรอดหรือเราจะร่วง เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะคะ ใน Minecraft Tensura หรือเกิดมาทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้ว ไอได้ลืมตาตื่นขึ้นมาวันแรกนะคะ กับสมุดเล่มหนึ่งที่อยู่ในมือนะคะ ทุกคนไอได้ทำการเปิดและเช็คนะคะ แล้วก็จะมีข้อความหนึ่งที่เขียนว่าให้กลับชาติมาเกิดนะคะ ทุกคนแล้วพอไอคลิกไปปุ๊บอ้าวไอตายเลยค่ะทุกคนงงมากอยู่ดีๆก็ตาย หลังจากที่ตายแล้วเกิดใหม่นะคะ ทุกคนก็จะมีแถบขึ้นมาว่าให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเผ่าอะไร แน่นอนค่ะทุกคนไอต้องเลือกสลามอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะเกิดมาเป็นสลามนะคะ ทุกคน อยากจะเป็นมิโมรูค่ะทุกคน หลังจากที่ไอเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไอก็ได้ทำการตัดไม้ตัดป่านะคะ เพื่อที่จะเอามาไว้ประทังชีวิตในวันแรกของไอนะคะ ทุกคนแล้วก็ไอกดไปดูปุ๊บอ้าวมันมีแถบ skill ขึ้นมาให้ไอด้วยค่ะทุกคนตอนแรกไอก็แบบงงว่าเอ๊ะ skill พวกนี้มันทำอะไรได้ฉันก็งง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะไอเดินมาเรื่อยๆสำรวจป่ามาเรื่อยๆแล้วก็มาขุดถ่านหินขุดแร่เหล็กนะคะ อยากจะบอกว่าต้องเก็บแร่เหล็กก่อนเลยเพราะว่าไออยากจะได้แบบที่ขุดเร็วๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนหลังจากที่ไอเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็เจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนคือแบบงงมากตอนแรกในใจคือแบบมันจะกัดฉันไหมมันจะกัดฉันไหมไอก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆค่ะทุกคนไม่รู้อ่ะมันเหมือนก็อดซิลล่าหรือมันเหมือนไดโนเสาร์ก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ตอนแรกก็คือกังวลว่านางจะกัดหรือเปล่า แต่ว่านางก็ไม่นะคะ เดินมาเรื่อยๆอีกรอบหนึ่งเจอกับหมู่บ้าน NPC ค่ะ ก็มาสำรวจเรื่อยๆนะคะ ก็เจอกับ ชาวบ้านกำลังชุมนุมอะไรกันอยู่ไม่รู้ค่ะทุกคน คือแบบมามุมไอแบบหนักมากดูสิอ๋ออย่ามามุมฉัน และหลังจากนั้นก็เจอกับออกนะคะ ทุกคน เป็นหมูป่าหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเขียนว่าออกอะทุกคน ไอเลยได้ไปตีมันตีไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห แล้วความเราแบบเกิดมาใหม่หัวใจเรามีแค่6ดวงค่ะทุกคน คือแบบ เกือบตาย หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนพอเช้ามาวันที่2ไอก็เลยได้ทำการเดินสำรวจไปเรื่อยๆแล้วก็เจอกับกล่องนะคะ ได้แบบชุดเกราะทองแล้วก็รองเท้าที่แบบเวลาเดินในน้ำจะเป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคนรู้สึกแบบโอ๊ยเป็นเอลซ่าอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วไอก็เจอกับลังโจรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนพอไอเดินเข้าไปปุ๊บคือโจรมันวิ่งแบบกู่เข้ามาหาไอค่ะ ไอก็เลยทำการขุดหลุมล่อมันให้มาตกหลุมทีละตัวแล้วก็กำจัดมันแบบนิ่มๆนะคะ ทุกคนแล้วไอก็ได้โซมาเนาะเป็นการกินวิญญาณนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอก็เลยได้ทำการเข้ามาในรังโจรนะคะ เพื่อที่จะมาดูว่ามีของอะไรดีๆหรือเปล่า แต่ก็ปรากฏว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ ทุกคนไอก็เลยตัดสินใจหันหลังแล้วออกมานะคะ แล้วก็เจอกับหมู่บ้านกอบลินที่อยู่ข้างๆหมู่บ้านรังโจรนะคะ ทุกคนแล้วโจรก็แบบตื้อตามไอมาตลอดเลยค่ะทุกคนอุ้ยนี่ตัวกอบลินค่ะทุกคนแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีแบบตัวใหญ่กว่านี้หัวหน้าเผ่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่หัวหน้าเผ่าก็ตัวเล็กไปเนาะหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอก็เลยได้ทำการสำรวจในหมู่บ้านกอบลินนะคะ ก็จะมีแต่อาหารแล้วก็ มีโจรที่มาคอยกวนใจไอตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะไอได้เดินออกมาเรื่อยๆก็เจอกับม้าคือแบบอุ้ยโชคดีนะคะ ที่ว่าไอได้เก็บอานม้ามาไว้เนาะหลังจากนั้นนะคะไอก็เลยได้ทำการควบม้าเพื่อที่จะไปสำรวจเรื่อยๆก็เจอกับเอ้ยไอเจองูที่กำลังลุมแกะลุมม้านะคะ ทุกคนคือแบบโอ้ my god เห็นแบบนี้ถ้าจะไม่ดีไอแบบไม่ยุ่งดีกว่า ไปหาขุดแร่ดีกว่าค่ะทุกคน หลังจากที่ไอลงมาขุดแร่นะคะ ก็เจอกับซอมบี้3ตัวแล้วก็เจอกับแร่ที่เป็นแร่อะไรไม่รู้ค่ะทุกคนเปล่งแสงอยู่ตรงทางนั้นนะคะ ทุกคนไอก็เลยแบบรีบเคลียร์ซอมบี้และรีบไปดูว่ามันเป็นแร่อะไร แต่ว่าหลังจากที่ไอขุดมาปุ๊บนะคะ ทุกคนพอขุดปุ๊บอันแรกก็คือ มันแตกไปเลยค่ะทุกคนอยู่ดีก็แตกไอก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นกระจกมั้งหลังจากที่ไอขุดอันที่2คือแบบอุ้ยมันหลุดออกมาเป็นแร่เลยค่ะทุกคนแล้วก็ถือแบบมันส่องแสงสว่างได้เหมือนทอร์ชเลยค่ะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่แบบอุ้ยดีอยู่นะ เดินมาเรื่อยๆค่ะทุกคนไอก็เจอกับประตูอะไรไม่รู้ค่ะทุกคนเป็นประตูที่ขนาดใหญ่มากเป็นประตูแบบสีแดงเหมือนเป็นประตู Nether เลยค่ะทุกคนก็คิดอยู่นะนะคะ ว่าจะเข้าไปหรือเปล่าแต่ก็ต้องตัดสินใจที่จะเข้าไปนะคะเพราะด้วยความอยากรู้อยากลองของไอนะคะ ทุกคนพอเข้าไปปุ๊บก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ ทุกคนไอก็เลยลองกระโดดลงมาดูอ่ะมันมี Nether อยู่ด้านล่างตรงประตูค่ะทุกคนไอก็เลยแบบว่าอุ้ยถ้าเป็นแบบนี้คือถ้าลงไปไม่รู้จะเจอตัวอะไรค่ะทุกคนไอก็เลยตัดสินใจที่จะต่อบล็อกขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปหาทำเลสร้างบ้านดีๆก่อนแล้วค่อยมาลงเนาะหลังจากที่เรามีของเยอะๆจะมาลงให้หนำใจเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอได้เดินมาเรื่อยๆก็เจอกับทำเลสร้างบ้านที่เป็นทุ่งหญ้ากว้างๆนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าไอใช้เวลาสร้างบ้านคือนานมากใช้ไม้เยอะมากค่ะ ทุกคนคือเดินมานานมากกว่าเราจะเจอทำเลสร้างบ้านดีๆนะคะ ทุกคนแล้วไอก็ได้ออกไปตัดไม้ตัดอะไรนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะมาสร้างบ้านแบบยาวๆเลยเนาะเดินตัดไม้เดี๋ยวไม่ทันไรเห็นถ้ำค่ะทุกคนเห็นถ้ำปุ๊บใจหวั่นไหวคือต้องลงตลอดเลยค่ะคืองงมากเห็นถ้ำไม่ได้จริงๆค่ะไอแต่ลงไปในถ้ำก็เจอแร่เหล็กเจอแร่อะไรเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนไอก็เลยได้ขุดกลับมานะคะ แล้วก็กลับมาสร้างบ้านต่อนะคะ อยากจะบอกว่าบ้านไอเป็นสไตล์อะไรไม่รู้ค่ะทุกคนแต่ว่าคิดว่าต้องทำแบบใหญ่ไว้ก่อนเพื่อจะได้แบบเก็บของเยอะๆนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะไอก็เลยทำ slab ต่อขึ้นไปเป็นชั้น2นะคะ อยากจะบอกว่าบ้านไอต้องมี2ชั้นเท่านั้นนะคะ ทุกคนถึงจะเป็นอะไรที่ปังสำหรับไอแล้วก็ออกมาขุดทรายนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นกระจกนะคะ อยากจะบอกว่าทรายแถวนี้คือล้นไปหมดเลยค่ะเพราะไอขุดไปหมดแล้วขอโทษด้วยนะจ๊ะหลังจากที่ไอขุดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไอก็งงว่าเอ้าเราอยู่ในน้ำได้หรอลืมไปว่าเราเป็นสลามเนี่ยเราก็อยู่ในน้ำได้ค่ะ ก็ทำบ้านต่อนะคะ ทุกคนติดกระจกอะไรนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็ creeper ก็มาระเบิดบ้านไอค่ะคือแบบโอ๊ยเธอมาเดินเข้ามาในบ้านฉันได้ไง creeper ไอก็เลยได้ทำการซ่อมแซมบ้านนะคะ แล้วก็ติดกระจกรอบบ้านเพื่อที่จะไม่ให้ monster เข้ามาที่บ้านไอนะคะ ทุกคนติดประตูนิดหน่อยออกมาดูซิว่าบ้านของเราเป็นยังไง ก็มีความสวยใช้ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าไอสร้างบ้านแบบใน Minecraft ไม่ค่อยเป็นนะคะ ทุกคนแบบจินตนาการในการสร้างบ้านไม่ค่อยมี หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนอยู่ดีๆไอก็ได้ยินเสียงแปลกๆพอไอเดินไปหลังบ้านนะคะ ทุกคนก็เจอกับซอมบี้ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนแล้วก็คือไอหาวิธีจัดการมันไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ามันทุบดินแล้วไอกระเด็นออกมาตลอดค่ะทุกคนไอก็เลยที่จะ save ชีวิตตัวเองนะคะเพราะเลือดก็มีแค่6ขีดนะคะ ทุกคนคือแบบโอ๊ยมีซอมบี้อีก2ตัวค่ะทุกคนฉันจะไม่สนใจกันแล้วกันนะโอเค หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอก็เลยได้ทำการมาสำรวจบึงข้างๆนะคะ ก็เจอกับ Lizardman นะคะ ทุกคนเป็นจิ้งจกน้ำนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะไอก็เห็นกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่ดูแปลกพวกนะคะ ทุกคน หลังจากที่เดินไปสำรวจปุ๊บมันมีรูลงไปค่ะทุกคน ปรากฏว่ามันเป็นถ้ำของ Lizardman นะคะ ทุกคน โอ้โห เป็นฝูงเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เดินลงไปนะคะ ก็เจอกับก้อนทอง2ก้อนนะคะ แล้วก็ก้อนเหล็กนะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่าไม่รอช้าค่ะ ต้องขุดกลับบ้านโดยด่วน สำรวจไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะเจอกับ ในถ้ำนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากจะเป็นพวกอาหารปลาพวกอะไรของที่ว่า Lizardman เก็บมาใช้นะคะ ทุกคนก็เก็บไว้ไปใช้อยู่บ้านก่อนแล้วกันเนาะ หลังจากที่เดินมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไอก็เจอกับหมู่บ้านกอบลินอีกแล้วนะคะ ทุกคนไอก็ไม่รอช้าที่จะไปสำรวจนะคะ เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านกอบลินนั่นก็คือจะมีอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนหลังจากที่ไอเดินมาปุ๊บก็ตกเย็นแล้วนะคะ ทุกคนก็เจอกับแมงมุมยักษ์นะคะ ทุกคนคือแบบโอ้โห ภาพแบบนี้คือสยองอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนความคนกลัวแมงมุมอะเนาะ ไออยู่หมู่บ้านกอบลินจนเช้านะคะ ทุกคนแล้วไอก็เดินสำรวจมาเรื่อยๆนะคะ ก็เจอกับหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะคะ ทุกคนคือแบบอุ้ย มันกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้วค่ะ ทุกคนคือแบบมีใยแมงมุมมีอะไรแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคนบ้านก็ตะไคร่ขึ้นไปหมดเลยค่ะ ทุกคนไอเลยคิดว่า monster น่าจะมาบุกบ้านหมู่บ้านนี้แน่ๆค่ะ ทุกคนแล้วคือไม่เหลือใครเลยเหลือแต่แบบ ชาวบ้านที่กลายเป็นซอมบี้นะคะ ทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนปรากฏว่าไม่เจอใครเลยค่ะ ไม่มีใครเหลือรอดเลยและไอก็เลยได้ทำการมาขุดบล็อกสมุดเพื่อที่จะกลับไปใช้อยู่บ้านนะคะ ทุกคนเดินมาได้ไม่นานนะคะ ทุกคนก็เจอกับชาวบ้านที่ติดเชื้อเป็นซอมบี้นะคะ ทุกคนไอก็เลยคิดว่าน่าจะปล่อยเขาไว้ที่นี่ดีกว่าเราจะไม่ทำร้ายเขาเนาะทุกคนอ๋ออย่ากัดฉันสิแล้วก็กลับมาขุดแร่ที่บ้านนะคะ ชิวๆเนาะ วันที่ 14 ถึงวันที่ 23 นะคะ ทุกคนไอใช้เวลานานมากในการขุดเหมืองขุดแร่ลงมาขุดแร่นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะหาเพชรนะคะมาทำเป็นที่ขุดเพชรเนาะเพราะว่าไอจะเอาที่ขุดเพชรไปขุด obsidian นะคะ ทุกคนและหลังจากที่ไอขุดมาเรื่อยๆก็เจอกับเหมือนเป็นหินร้อนอะไรบางอย่างนะคะ ทุกคนพอเราขุดมันก็จะทำ damage ใส่ตัวเรานะคะ ทุกคนพอขุดปุ๊บอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นผงอะไรออกมานะคะ ทุกคนสามารถเอาไปทำเป็นดวงตา Ender ได้เนาะ หลังจากที่ไอเดินสำรวจมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็สะดุดตากับต้นไม้2ต้นนี้นะคะ ทุกคนคือมันเรืองแสงได้ค่ะทุกคนมันเลิศมากอ๋อแล้วซอมบี้มาจากไหนเนี่ย ขัดขวางความสุขฉันมากเลยนะแกนี่หลังจากนั้นนะคะไอก็เลยไม่รอช้าที่จะขุดมันกลับบ้านนะคะ ทุกคนเพราะว่าคิดว่าน่าจะไปตกแต่งอยู่บนบ้านได้เนาะเพราะแบบมันเรืองแสงอะไรประมาณนี้ใช้ทดแทนทอร์ชได้เนาะหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอก็ขุดมาเจอกับเพชรแล้วค่ะ ทุกคนเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยค่ะ คือใช้เวลานานมากนะคะ กว่าเราจะเจอเพชรแต่ละเม็ดนะคะ ทุกคนคือแบบลากเนื้อลากไส้มากเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอไม่รอช้าที่จะขึ้นมา enchant ที่ขุดนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าไอต้องได้เพชรมากกว่า4เม็ดนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเอาไปทำที่ขุดเพชรเนาะเพราะว่ามันจะได้พอดีพอดีเนาะไม่ใช่แบบว่าขุดมาแล้วได้แค่2เม็ดนะฉันร้องไห้นะหลังจากที่เราลงมานะคะ ทุกคนก็ลองขุดดูปรากฏว่ารอบแรกคือได้เม็ดเดียวค่ะรู้สึกแบบใจหายแล้วค่ะทุกคนไม่ได้ปะฉันอุตส่าห์ enchant ของมาดีแบบนี้ได้แค่เม็ดเดียวไม่ได้ปะหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอก็เลยลองขุดดูแล้วภาวนาว่าจะได้กี่เม็ดเห็นตกลงมา2เม็ดชื่นใจมากเลยค่ะทุกคนแต่ปรากฏว่ามันได้3เม็ดค่ะทุกคนถือว่าโอ้รวมกลายเป็น4เม็ดนะคะ ทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มมากเลยเนาะขึ้นไปทำที่ขุดเพชรกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อยู่บ้านได้ไม่นานนะคะ ทุกคนไอได้ออกมาสำรวจนะคะ เพื่อที่จะมาตามหา skill ต่างๆนะคะ ทุกคนแต่ปรากฏว่าไอเจอกับพีระมิดบางอย่างนะคะ ทุกคนพอขุดลงมาปุ๊บอ้าว creeper ลงมาระเบิดตายค่ะทุกคนงงมากแล้วคือนางตามลงมาค่ะทุกคนหลังจากที่ไอเดินกลับมานะคะ ปรากฏว่ามันก็เหยียบ trap ระเบิดแล้วของที่อยู่ในนั้นก็คือหายไปหมดแล้วค่ะทุกคนอ้อยฉันโมโห creeper พอเช้ามานะคะ ทุกคนไอเดินมาก็เจอกับฝูงน่าจะเป็นฝูง orc มั้งคะทุกคนคือแบบโอ้โหฝูงใหญ่มาก ทุกคนคะดูนั่นสิคะไอเจอกับฝูง orc ค่ะทุกคนแล้วคือแบบอ้อยแล้วฉันจะเดินไปไหนได้อะถามก่อนดูสิอ่ะเดินมาแบบนี้ตีแน่นอนค่ะโอ้ยเดี๋ยวขอ loot ของก่อนขอ loot ของ loot ของ loot ของมีของไหมอุ้ยมีโอ้โหหรือว่าเราจะกลับมาอีกทีเดี๋ยวไปอย่ามายุ่งกับฉันไปไปไปโอ้ยอุ้ยตีไม่เข้าด้วยไม่ยุ่งแล้วค่ะไม่ยุ่งแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะของเยอะก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ก็ตามนั่นแหละค่ะทุกคนสภาพคือต้องหนีเจ้าออกไปค่ะทุกคนหนีออกมาได้นะคะ ทุกคนก็เจอกับประตู Nether รางนะคะ ก็มาเจอในกล่องก็อู้มีของเยอะแยะเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเราต้องใช้ของทองไปพลางๆก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรายังไม่มีของเนาะเดินมาได้ไม่นานนะคะ ทุกคนก็เจอกับหมู่บ้าน NPC ที่อยู่กลางทะเลทรายอีกแล้วไอก็เลยได้ทำการกด safe zone เพื่อที่จะได้ warp มาแบบง่ายๆนะคะทุกคนอันนี้ไอขอลง mod warp ไว้นะคะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้ warp ไปแต่ละที่นะคะทุกคนและไอก็เลยได้ทำการกดดู skill นะคะทุกคนปรากฏว่าไอไปตี creeper มาแต่ไอเพิ่งรู้ว่าไอได้ skill หนึ่งของ creeper มาก็คือ skill Black Lightning นะคะทุกคนหลังจากที่ไอกดใช้ปุ๊บตอนแรกไอก็ไม่รู้นะคะว่ามันกดใช้ยังไงเพราะว่าเรายังไม่รู้นะคะว่าวิธีการใช้ skill เป็นยังไงไอก็เลยกดดูไปเรื่อยๆทำการศึกษาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ปรากฏว่าไอก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าใช้ skill ยังไงแล้วก็เดินมานะคะทุกคนตกดึกก็เจอกับโอ้โหเจอบอส orc ค่ะทุกคนคือตัวใหญ่มากด้วยความแบบอยากรู้อยากเห็นนะคะทุกคนไอก็เลยได้ทำการเข้าไปดูใกล้ๆอู้บอกเลยจ้าไม่มาตีแน่ๆค่ะทุกคนของยังไม่มีถ้าไปตีตอนนี้คือน่าจะตุยก่อนอ่ะหนีก่อนแล้วกันพอเช้ามาที่บ้านนะคะ ทุกคนไอก็เลยทำการเปิดดูหน้า skill นะคะ ทุกคนตอนแรกงงมากว่าใช้ยังไง ศึกษาอยู่นะนะคะ ทุกคนไอก็เผลอไปกดปุ่ม Z แล้วก็กดปุ่ม X นะคะ ทุกคนปรากฏว่าวู skill ที่ไอได้นะคะ ทุกคน Black Lightning คือแบบเป็นฟ้าผ่าลงมาแบบอุ้ยสุดยอดเลยค่ะทุกคนคือแบบเป็นอะไรที่แบบอลังการและเอฟเฟกต์รุนแรงมากค่ะทุกคนเสียงคือแบบสั่นสะเทือนทั่วน่านฟ้า ลงมาหาเพชรกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็เราต้องใช้เพชรใช้อะไรนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะต้องเอาไปทำเป็นชุดกงชุดเกราะอะไรนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าครั้งนี้คือจุกๆปังๆนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าได้เพชรหลายเม็ดมาเลยค่ะ ทุกคนอุ้ยได้มันต้อง 3-4 เม็ดค่ะ ทุกคนแล้วก็กลับขึ้นมาขุดต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นโรงฟาร์มโรงอะไรนะคะ ทุกคนเพราะว่าบ้านเรายังไม่มีโรงฟาร์มโรงอะไรเลยเนาะไอก็เลยต้องขอเวลาตัดต้นไม้หน่อยนะคะ ทุกคนสักครู่ตัดต้นไม้จนค่ำนะคะ ทุกคนไอเลยรีบวิ่งกลับไปที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะกลับไป save ชีวิตตัวเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามีเลือดน้อยมาก และไอก็เลยได้ทำการวางโครงร่างนะคะ ในการทำฟาร์มครั้งนี้คือน่าจะแตกต่างจากแต่ก่อนนะคะ ทุกคนหลังจากที่ไอสร้างเสร็จนะคะ ก็ ถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันก็มีความกว้างความอะไรด้วยนะคะเหลือแต่ติดกระจกเนาะออกมาที่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนมาขุดทรายติดกระจกนะคะ ทุกคนเอาไปเผาทำเป็นกระจกนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เยอะมากๆบอกเลยว่าทรายหน้าบ้านคือล้นจ้าติดกระจกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนโอ้โหใช้เวลาแบบติดกระจกนานมาก แล้วก็แบบใช้เวลาเผานานมากเลยค่ะ ทุกคนคือแบบหลังจากติดกระจกเสร็จก็สวยนะ แล้วก็มาขุดแปลงผักนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเตรียมเอาผักลงไปที่พื้นหญ้าพื้นดินตรงนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแปลงผักของไอต้องเป็นอะไรที่แบบว่าเยอะๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าแบบจะได้แบบมีกินมีใช้นะคะ ทุกคนแล้วก็มาขุดแปลงผักเก่าที่หน้าบ้านเพื่อที่จะเอาไปปลูกด้านในนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอก็เลยได้ทำการ craft โต๊ะ enchant นะคะ ทุกคนแล้วก็สร้างห้อง enchant ตรงนี้นะคะ ทุกคนแบบใกล้ๆหน้าบ้านเลยเนาะแบบตื่นเช้ามาปุ๊บมา enchant เลยประมาณนี้เนาะ ต้องเป็นห้องเล็กๆไว้ก่อนเนาะประดับด้วยหินด้วยไม้อะไรนะคะ ทุกคนแล้วก็มาต่อที่หลังคานะคะ ทุกคนทำจนดึกจนมืดเลยนะคะ ก็ยังระแวงนะคะ ว่าจะมี monster มายิงเราหรือเปล่าเนาะ ประดับด้วยโคมไฟที่ไปขโมยจากหมู่บ้าน NPC มานะคะ ก็ ใช้มาประดับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยนะคะ ทุกคนดูแบบโบราณดูเก่าๆดีเนาะแล้วก็มาขุดทอสตรงนี้หน่อยเนาะแล้วก็จะเอาตะเกียงนะคะปักไว้ที่หน้าบ้าน แต่ปรากฏว่าไอแบบเพิ่งมาเห็นในคลิปนะคะ ว่ามี creeper เดินตามหลังมานะคะ ทุกคนหันไปปุ๊บอ้าว creeper มาจากทุกคนระเบิดบึ้ม แปลงผักฉันพังค่ะทุกคนคือแบบโอ๊ยต้องมาเสียเวลาซ่อมนะคะ ทุกคนหลังจากที่กำลังซ่อมบ้านนะคะ ก็เจอกับพ่อค้าเร่ร่อนนะคะ กินยาล่องหนมาคือแบบเอาเธอกลัวฉันหรอถึงกินยาล่องหนมาไอไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ทุกคนจัดการพ่อค้าเร่ร่อนเพื่อที่จะเอาเชือกนะคะ บอกเลยว่า <laughs> ไม่จำเป็นค่ะทุกคนบอกเลยขายของแพงขนาดนี้ฉันไม่ต้องการหรอกไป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 อย่ามาอยู่บ้านฉันตื่นเช้ามานะคะ ก็มาติดกระจกที่ห้อง enchant นะคะ ทุกคนแล้วก็ทำทางเดินนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อความสวยงามนี้ต่อแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ต่อยาวมาที่โรงฟาร์มนะคะ ทุกคนเหลือแต่แค่เอาดอกไม้ดอกอะไรมาประดับเนาะก็จะสวยแล้วเนาะบ้านเรา ในขณะที่ไอกำลังทำธุรกิจอยู่บ้านนะคะ ทุกคนอยู่ดีๆก็เจอกับฝูงโจรมา อยู่ดีๆก็เดินมานะคะ แล้วก็แบบเอาหน้าไม้มาจ่อที่หน้าไอนะคะ ไอก็เลยทำการตีดอกไม้ข่มขู่ไปหนึ่งกลุ่มกลัวไหมกลัวไหมยืนมองหน้าแบบนี้นะ ปา skill สายฟ้าใส่ไปเลยจ้ะทุกคนบอกเลยว่ากรุณยฆาตแบบนิ่มๆนะจ๊ะเพื่อนอีก2ตัวคือไม่กลัวเลยเลยจ้ะคือแบบเห็นเพื่อนโดน ฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตาแบบนี้เธอไม่กลัวหรอนี่ผ่าไปเลยหนึ่งกลุ่ม เป็นไงเธอจะกลัวฉันได้หรือยังถ้ากลัวแล้วก็ไปซะหลังจากจัดการโจรเสร็จนะคะ ทุกคนไอก็เลยได้ทำการมาปลูกต้นเชอรี่ข้างๆโรงฟาร์มไอนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าต้นเชอรี่ไอนี่คือเยอะมากแล้วก็กลับมา craft slab นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเอาไปวางไว้บนต้นเชอรี่นะคะ ทุกคนเวลาเราเก็บเกี่ยวจะได้ไม่ต้องโดนหนามต้นเชอรี่แทงนะคะ ทุกคนนี่ก็วางแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เอารั้วมาประดับนะคะ ทุกคนทำแบบนี้เลยอุ้ยมันจะดูแบบเป็นเขาเรียกว่านะเป็นฟาร์มเชอรี่แบบอุ้ยสวยๆแบบเหมือนฟาร์มองุ่นอยู่ต่างจังหวัดเลยนะคะ ทุกคนความขี้ดื้อของไอนะคะ ทุกคนก็ได้ทำการออกมาสำรวจแล้วก็ออกมาเดินเล่นกลางคืนอีกแล้วแล้วไอก็ได้ skill ใหม่มานะคะ ทุกคนเป็น skill เหมือน night vision เลยนะคะ ทุกคนสามารถมองกลางคืนได้เนาะ skill นี้หาได้จากการตีแม่มดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอก็ปีนขึ้นมาบนหลังคาแล้วก็เจอกับต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคนตอนแรกไอคิดว่าเอ้ยต้องรีบไปดูแล้วมันอาจจะมีแบบของดีๆอะไรประมาณนี้อาจจะมีแบบชุดมี skill แบบแปลกๆอะไรมาให้ไอได้ดูนะคะ ทุกคนไอก็เลยไม่รอช้าที่จะวิ่งมาที่ต้นไม้ต้นนี้ หลังจากที่ไอเดินมาปุ๊บไอก็เห็นกับเอ้ย มันเป็นประตูสีฟ้าๆค่ะทุกคนเหมือนเป็นประตู Nether เลย หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปพอเข้าไปปุ๊บอ่ะ เป็นทางตรงค่ะทุกคนรู้สึกหวาดระแวงมาก ทุกคนค่ะคือตอนนี้ไอเข้ามาที่ในต้นไม้ ต้นใหญ่ๆนะคะ ทุกคนเว้ยตอนนี้ไอไม่รู้ว่าที่นี่มันคือที่ไหนค่ะทุกคนแล้วมันก็มีเลือดบอสขึ้นมาค่ะทุกคนคือแบบโอ้ตายแล้วสปิริตคือแบบพอ บอสวิญญาณนะทุกคนโอ้ย แล้วคือตอนนี้คือ ออกทางเดิมไม่ได้ค่ะทุกคนคือเรามาแล้วอะ ว้าย เอ้า เดี๋ยว เราเดินอยู่เฉยๆไม่ใช่เหรอ อ้าว โดนบอสตีตายนั่นแหละค่ะทุกคนจุดจบของคนอยากรู้อยากเห็นก็คือโดนบอส warp ไปตีค่ะทุกคนแล้วก็บอกเลยว่าเป็นบอสที่น่ากลัวมากแล้วคือน่าจะจัดการได้ยากมากเลยค่ะทุกคนไอคิดว่าต้องเตรียมของไว้ไปจัดการบอสแล้วล่ะ หลังจากกลับบ้านมานะคะ ทุกคนใช้ชีวิตแบบสุขสันต์นะคะไอก็เลยฉุกคิดเลยว่าไอจะทำเป็นที่ผลิต bone meal นะคะ ทุกคนปกติไอจะทำแบบเอาแบบพวกแบบผักพวกอะไรไปใส่นะคะ ทุกคนครั้งนี้ไอจะลองทำเป็นแบบว่าจะให้ต้นกระบองเพชรนะคะ ไหลไปตามทางแล้วก็ลองดูว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่า หลังจากที่ไอทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนทำจนแบบฟ้ามืดฝนตกคือแบบโอ๊ย ทำแบบไม่ได้สักทีค่ะทุกคนคือแบบบางทีมันก็ไม่ไหลลงไปอะไรประมาณนี้ทุกคนหลังจากที่ทำปุ๊บไอคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะเนาะเพราะว่าแบบเห็นกระบองเพชรไหลลงไปเนาะก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ลองดูก่อนเนาะเช้ามานะคะ ก็มาปลูกผักบอกเลยว่าอุ้ยเห็นผักเขียวๆแบบนี้เต็มแบบแปลงแบบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าฟินตาฟินหูมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็ลงมาขุดเหมืองขุดแร่นะคะ ใช้เวลานานมากเพื่อที่จะเอาแร่ต่างๆนะคะ ไปเตรียมของอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปจัดการบอสนะคะ ทุกคนเพราะว่าไอรู้ว่ามันจะมีจุด spawn บอสตรงนั้นแล้วก็เจอกับเพชรอีกแล้ว โชคดีนะคะ ทุกคนเห็นเพชรตลอดเลยเป็นอะไรที่แบบว่า สวยสวยไม่พอนะคะ ทุกคนต้องตาดีด้วยเนาะเพราะว่าเห็นเพชรอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไอขอเวลาไปขุดเพชรสักแป๊บนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็เตรียมไปผจญภัยในวันต่อไปกันเลยเนาะ พอมาวันที่ 46 ถึงวันที่ 50 นะคะ ทุกคนไอได้ทำการกลับมาที่ประตูตรงนี้อีกแล้วนะคะ ทุกคนมันเป็นประตู Nether ขนาดใหญ่นะคะ ทุกคนไอก็เลยได้ทำการกระโดดลงไปสำรวจนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าไอไม่ตายนะคะ กระโดดจากที่สูงเพราะเราเป็นสลามเนาะหลังจากที่ไอเดินมาเรื่อยๆไอก็เจอกับปราสาทนะคะ ทุกคนคือแบบอุ้ยต้องมีของดีแน่ค่ะทุกคนไอไม่รอช้ารีบกระโดดลงไปเลยจ้าจะมีของดีแบบนี้ไม่รอช้าละป้าหลังจากที่ไอเดินลงมาปุ๊บ ก็เจอกับ Nether wart นะคะทุกคนไอก็เลยได้ทำการขุดทั้ง soul sand แล้วก็ Nether wart นะคะเพื่อที่จะกลับไปปลูกที่บ้านเพื่อประดับความสวยงามนะคะทุกคนเดินมาเรื่อยๆปุ๊บก็เจอกับ monster 2ตัวนะคะทุกคนไอก็เลยใช้ skill สายฟ้าผ่าหน้ามันเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะแล้วก็โดนมันโจมตีแบบไม่เลือกหน้าเลยค่ะทุกคนเปิดกล่องมาเจอกับเพชรโอ้ยเห็นแล้วก็ชุ่มกระชวยหัวใจค่ะทุกคนเห็นเพชรอยู่ในกล่องพอมาดูปุ๊บอ้าวมันตายแล้วค่ะทุกคนงงมากหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอแบบหลงทางอยู่ในปราสาทนี้นานมากค่ะทุกคนเพราะแบบมันมีหลายทางนะคะแล้วก็แบบมันมืดๆค่ะทุกคนเดินมาเรื่อยๆเจอกับจุด spawn ของเจ้า Blaze นะคะทุกคนไอก็เลยแบบอู้ต้องเก็บจุด spawn มาไว้แล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะมันมีของที่จำเป็นที่เราต้องใช้นะคะ ทุกคนเราจะไม่ทำลายมันเนาะหลังจากที่ไอเดินสำรวจออกมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นปราสาทที่กว้างมากเลยแบบทำให้เราหลงอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ทุกคนเดินมาอีกก็เจอกับเฮ้ย เฮ้ยตอนแรกเราไอคิดแบบเอ้าเราหลุดมาจาก Nether เรามาแบบมาอยู่ที่ Ender เหรอ เรางงมากเพราะแบบเห็นแบบ Enderman เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนอยู่ใน Nether คืองงมาก ไอก็เลยแบบพยายามที่จะไม่สนใจนะคะ แล้วก็กลับมาขุดที่ต้นไม้ต้นนี้ต่อนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าอยู่นี่คือแบบโอ้โหเป็นอะไรที่กว้างขวางมากค่ะทุกคน แล้วก็เจอกับตัว Strider นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า อยากจะเอาน้องไปขี่มากเลยค่ะทุกคนแต่ต้องมีแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบอาหารล่อเหมือนหมูทุกคนดูสิน้องหนาวน่ารักจังเลยอ่ะแล้วก็กลับขึ้นมานะคะ อยากจะบอกว่าได้ของเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนอุ้ยได้มาทั้งแบบ Nether ลง Netherite อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่า Netherite ก็ยังไม่พอกับการอัปเกรดอาวุธของเราอยู่ดีเนาะหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไอกำลังจะกลับขึ้นไปนอนนะคะ และไอเลยคิดว่าเราต้องนอนแล้วล่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้นอนมาเกือบ10วันแล้วนะคะ ทุกคนแล้วดูสิไอพวกนี้คือแบบ phantom แบบมันจะมาโจมตีไอนะคะ ทุกคนโอเค ไปนอนก่อนแล้วกันจะได้เช้าๆเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนไอได้เดินทางมาถึงวันที่ 50 แล้วนะคะ ทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไอขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ